ถ้าเราทำได้ก้าวพ้นปัญหานะครอบครัวหรือเนาะแก้ไขปัญหาและสร้างได้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่นี่คือหญิงเก่งหญิงแกร่ง และยายจ๋าก็เห็นพี่ๆหลายๆคนนะที่ทำให้ยายจ๋าภูมิใจมากด้วยความแกร่งความอดทนนะรู้หลัก เพื่อแก้ไขปัญหานะทนจนถึงเวลาเราก้าวออกมาอย่าง แข็งแรงและเข้มแข็ง การที่เราหาเงินได้เองการที่เรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะโดยที่ไม่มีใครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สุดยอดของหญิงไทย และยายจ๋าเชื่อเลยนะคะเพราะหญิงไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนแกร่งสุดๆงานทำคูณสิบไม่ได้ทำแค่ปกติที่ฝรั่งเขาทำเงินหาได้มากกว่าฝรั่งด้วยซ้ำแต่เรามีหัวใจดีนะใจดีเกินไปสำหรับ support ครอบครัวใจใหญ่อืมนะเออสายเปย์ <laughs> สายให้ จนลืมตัวเองนะแค่นั้นเอง เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจ ถ้าใครอยู่ในเลเวลนี้ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมย้อนคิดว่าวันนี้เรามีอะไรที่เหลือไว้ support ตัวเอง เพื่อที่จะไม่ได้เกิดปัญหาให้ใครมาเป็น ภาระหรือจะต้องไปพึ่งพาใครยามเราแก่เฒ่าหนึ่งสุขภาพนะคะกายใจเนาะผ่านพ้นปัญหาไปช่างมันวันนี้เริ่มต้นใหม่รักตัวเองรักษากายรักษาใจรักษาเงินในกระเป๋าเพื่อ support ตัวเองยามแก่เฒ่า สัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่เป็นภาระใครเรียกใครมาใช้มีเงินจ่ายโอ้ยอันเนี้ยอุ่นใจนะคะสาวจ๋าอืมนะเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะเริ่มต้นจากวันนี้เลยไปพร้อมกันเด้อพี่น้อง